สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการที่เราจะเช็ค การชาร์จ Battery ของพวกเรานะคะว่าพวกเราเนี่ยชาร์จไปเท่าไหร่แล้วนะคะสุขภาพ Battery เป็นยังไงเนาะหรือใครจะเอาไว้เช็คเวลาเราไปซื้อเครื่องมือสองเนี่ยเราจะได้รู้ว่าการใช้งานของ Battery เนี่ยผ่านมาเท่าไหร่แล้วนะคะโอเคมันมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดเนาะวันนี้เราจะมีวิธีมาแนะนำนะคะก็คืออ่าให้ทุกคนนะคะทำตามขั้นตอนเนาะเข้ามาที่การตั้งค่านะคะทุกคนแล้วก็เสร็จแล้วก็เลื่อนมาตรงที่ความเป็นส่วนตัวหรือ privacy นะ กดเข้าไป ทีนี้เราก็เลื่อนมาข้างล่างนะคะจะมี เมนูการวิเคราะห์การและการปรับปรุงนะคะกดเข้าไปเลยนะโอเคพอมาถึงตรงนี้เนี่ยใครที่ยังไม่ได้เปิดตรงนี้นะให้เปิดไว้นะคะเสร็จเรียบร้อยก็ ข้อมูลการวิเคราะห์กดไปเลยอ่ะทีนี้เรามาดู ค้นหาคำว่า ตัว L นะคะตรงล็อกเนาะ อ่าล็อก มันจะเป็นตัว L นะคะคนเลื่อนไปยังตัว L จะอยู่ไกลหน่อยนี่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 นะคะ จะ อ่าเดี๋ยวมาใกล้ๆนะคะเราต้องหาคำว่าล็อก นี่ greatest age นะคะก็ประมาณนี้เนาะอ่ะทีนี้มันจะมีวันที่อยู่นะคะก็คือเป็นวันที่ที่เราชาร์จนั่นเองนะ เราก็เอาวันที่ล่าสุดที่เราชาร์จนะคะทุกคน เลือกวันที่ล่าสุดเนาะก็เลือกตรงนี้เลย อ่ะทีนี้เราก็ทำการคัดลอกหน้าทั้งหมดนะคะ อ่ะคุมหน้าทั้งหมดเนาะ คุมทั้งหมดเลย กดค้างลงมาแบบนี้นะทุกคนมันก็จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะ กดลากตัวคุมคุมตรงนี้นะคะแล้วก็กดมาข้างล่างแบบนี้นะคะมันก็จะเลื่อนมาให้ทุกคนสุดเลยนะ อ่า ตรงนี้ก็คุมมาด้วยนะคะ โอเคแล้วทุกคนก็กดคัดลอกนะคะกดคัดลอกเนาะเสร็จแล้วให้ทุกคนไปที่โน้ตนะคะไปที่โน้ตเนาะอ่ากดเข้าไปเสร็จแล้ว วางในโน้ตนะคะ อ่า ทีนี้พอวางเสร็จเรียบร้อยก็ให้ทุกคนไปที่จุดจุดสามจุดข้างบนนะคะ แล้วก็ไปที่ค้นหาในโน้ตนะคะกดค้นหาเสร็จแล้วให้พิมพ์คำว่า Battery นะคะ นี่เนาะ ให้ทุกคนดูไปที่ Battery Cycle เขาตัวนี้นะคะ อ่า ตรงนี้เนาะ Battery Cycle เขา อันนี้คือจำนวนการรอบของทุกคนที่เคยชาร์จมานะคะ อ่า จะเห็นได้ว่าโทรศัพท์เรายังใหม่อยู่ แต่ว่าการใช้งานเนี่ยเยอะมากๆแล้วนะคะ ก็ นี่เนาะ แสดงให้เห็นถึงการชาร์จแต่ละครั้งของเรานะคะ ตอน ตอนนี้ก็เครื่องนี้ก็ชาร์จไปได้ สามร้อยสี่สิบหก ครั้งแล้วนะคะทุกคน อ่า ทาง Apple เนี่ยเขาจะ ให้ชาร์จ iPhone เนี่ยชาร์จได้ ห้าร้อย ครั้งนะคะทุกคน แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็จะเสื่อมสภาพลงนั่นเองนะคะ ก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ก็จะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าสมมุติว่ารอบชาร์จของเราตรงนี้นะคะ ถึง ห้าร้อย ครั้งนะคะ ก็จะทำให้ การใช้งานของแบตเตอรี่เนี่ยเสื่อมลงนั่นเองเนาะ เราก็จะได้รู้ว่าควรจะเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วนะคะ เรามาดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ตอนนี้เป็นยังไงเนาะ เรามาดูนะคะ ก็ มาดูแบตเตอรี่ตอนนี้สุขภาพแบตเตอรี่เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ถ้ารอบวิ่งมันไปถึง ห้าร้อย ครั้งเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมสภาพลงทันที อันนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเราควรที่จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้แล้วนะคะ หรือว่ามันใครที่จะไปซื้อมือสองก็ให้สันนิษฐานได้เลยว่าการใช้งานก็มากพอสมควรแล้วนะคะ อ่า วันนี้ก็นำเทคนิคมาฝากกันนะคะ สำหรับใครที่อยากจะเช็คว่า iPhone สุขภาพแบตเตอรี่เป็นยังไงนะคะ วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อ่า ยังไงก็วันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ